บ่ได้ฮัก แต่ใจอ้ายมันคิดฮอดเจ้าหลายเดล่ะคิดฮอดแฮงยามกินเหล้า คิดฮอดเจ้ายามอ้ายเมาคือหมา แม่นบ่ผู้ใดโทรหาผู้สาวยามเมาเนี่ยจ้าขอเสียงหน่อยจ้าเด้อ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกับช่องผู้สาวสล็อตเด้อ วันนี้มาเล่นเนโกะนำโชคนะคะทุกคนใครยังไม่ได้ติดตามมาแอดด้วยเด้อ กราบขอบพระคุณงามๆนะคะนะ อ่ะเรามาที่ทุน 22,000 นะคะ เทอร์โบ แล้วก็ปรับ bet สัก50ไปเลย auto 10 ครั้งค่ะลองดูนะ สมานไหมไม่ได้เล่นแมวนานมากเวอร์ ไม่ได้เล่นแมวนานมากเวอร์นะคะไม่ได้เล่นนานจริงๆมีเพื่อนๆพี่ๆขอมานะขอมาจองเวนะ แมวนี้ก็มีมานะคะ แต่จะมานไหมล่ะเจ้าว่า มาเฮ็ดให้เบิงมาเล่นให้เบิงเด้อจ้ะเด้อ คิดฮอดแฮงยามกินเหล้า คิดฮอดเจ้ายามไอ้เมา คือหมา ถึงเฮาสิเลิกกันแล้วลืมหมดแล้วคำสัญญา อ่ะซื้อ เบ็ดร้อย อ่ะซื้ออ่ะดู มาดู ไม่ได้ซื้อแบบเกมอื่นก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะคะช่วงนี้ แอดไม่ค่อยได้ซื้อฟีเจอร์มันจะเป็นยังไงมาดูกันนะ ส่งคือไหมคุณหนักจะเต็มอยู่แล้วนะคะไม่ต้องห่วงเด้อกินลงกิเลนนี่นะ คุณหนักจะเต็ม เชื่อใจได้เลยนะคะ เอากิเลนพะนะแมวโอ้เล่นแต่กิเลนหลายนะแอดก็หลงเลยฮะ โอ้โหนี่เห็นไหมคูณดีแต่ว่ามันไม่คูณรัวๆแบบ กิเลนเนี่ยกิเลนมันจะแบบ คูณปุ๊บมันก็คูณเพิ่มใช่ไหมแบบแตกปุ๊บคูณเพิ่มเงี้ย อันนี้ต้องรอให้แมวมาแจกตัวคูณนะคะ เนี่ยเห็นไหมแมวมาก็จะได้คูณเพิ่มเนี่ยอุ้ย เลิศนะแม่ซื้อมา 7,500 นะคะ ซื้อฟีเจอร์มา 7,500 นะคะจะได้อะไรคืนไหมเอ่ยไอ้เต้าแมวนะ เต้าแมวตาลักนะ เกือบพันเว้ย แอบโหดอยู่นะคะวันนี้แอบโหดนะแต่ยังไม่ได้ทุนนะคะยังไม่ได้ค่า ฟีเจอร์คืนเลยนะคะ อ๋อยามิดแม่แหละอุตส่าห์หย่องสู่ คูณดีจริงแตกไหมอีกเรื่อง โอ้ยอย่าว่าได้ทุนคืนซื่อๆเด้อสู โอ้ก็จะบ่บวกบ่บวกให้แน่บอน โอ้ หยังวะ คูณอีกแล้วคูณแล้วก็แตกนำแน่แม่นแล้วเอ้ย เออเอาเอ้ยมา คืนทุนบัดนี้เอากำไรแล้วบัดนี้เอา กำไรนิดหน่อยอีกแล้วนะคะยังดียังดี เราไม่โลภเราค่อยเป็นค่อยไปแล้วบวกก็ยังมีความสุขมีแฮงนะฮะ เล่นอย่าเล่นให้มันเครียดเดี๋ยวทรงจะเครียดก็ออกมาพักก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปใหม่นะฮะถ้าเล่นตอนวูวามมันเครียดทุกคนเดี๋ยวเลือดฝอยในสมองแตกทำยังไงยิ่งอากาศร้อนๆอยู่ช่วงนี้ ร้อนจริงร้อนจังนะฮะ ร้อนแบบเลี้ยงอูฐกันเลย หาจูงอูฐแล้วแอดว่า จูงอูฐกินหญ้า อูฐกินหญ้าไหมกินอยู่ใช่ไหมแอดไม่รู้เลยนะ เห็นแต่ในทีวีนะคะไม่เคยเห็นตัวจริงเลยนะ อูฐอูฐใครมีความรู้เรื่องอูฐมาแนะนำแอดหน่อย แอดจะเลี้ยงอูฐ หาเงินจากแมวไปเลี้ยงอูฐไม่เลี้ยงแมวนะฮะ อยู่บ้านหมาเยอะแล้วไม่เลี้ยงแมวนะ จะเลี้ยงอูฐเว้ยขี่หลังอูฐงี้ไอ้ตรงนูนๆตรงหลังมันนี่กินได้ไหม นี่วางแผนจะกินมันละ <coughs> โอ้ยขออภัยนะคะ ไออีกแล้ว ไอกระดกกระเดก สุมาเตเนอะเจ้าเนอะ <laughs> เตเนอะ <laughs> ภาษาอะไรนะแอด ไม่รู้นะแอดคิดอะไรได้แอดก็พูดไปตาม feel เลยนะ เหงาเหงานะคนรักไม่มีอย่างเขา เศร้าไปอีก มาจีบแอดหน่อยเร็ว <laughs> คอมเมนต์มาหยอกมาแซวกันหน่อยแล้วนอกเรื่องก็ได้นะอุ้ย 1,800 โอ้ทุนเรายังไม่ไปไหนมาไหนนะฮะท่านผู้ชม แมวนี่แอบหยอกล้อเราหรือเปล่าเนี่ย แอบหยอกหยอกเราหรือเปล่าเนี่ย อัดเบ็ด400เดี๋ยวบอก อัดบอก เดี๋ยวหมดออโต้นี่ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันเข้าฟรีเบ็ด400ว่าซาน ว่าสันเด้อ บ่แน่บ่แน่อีหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อจ้ะเด้อ เอ้ย เอาอีกเอ้ยกลับมา22,000คือเก่า <laughs> อีหยังครับเนี่ย เฮ้ยสีทองทองว่ามันสแคตเตอร์สิเข้าแล้วสู เอ็ดบ่ได้ใส่แว่นแม่สู ปรับเบ็ด400เอาออโต้ไปก่อน10เทีย ไปเริ่ม เป็นยังไงเป็นยังไงเบส400มันเป็นยังไง คุณเอ้ยมันเป็นอย่างงี้นี่เองนะคะมันเป็นอย่างงี้ เฮ้ย scatter มาเถอะลูก เอ้าบ่มา มาแค่2ตัวนะ คนหนึ่งเขาช่างดีกับฉัน จะทิ้งเขาลงยังไง คนหนึ่งเคยทิ้งไป แต่รักไม่เคยจางหาย ฉันไม่ใช่เจ้าหญิงจากไหน ก็คงต้องเลือกสักทาง ทางที่รักซ้ำเศร้าต้องจบ เสียดายเนอะ ธงพริกไทยเนาะแต่ว่าแอดก็งงนะตอนเด็กๆแอดฟังแล้วแอดก็งงว่าทำไมวะเพลงเขาก็ไม่ได้บางทีอะเป็นเพลงแบบสมหวังในความรักด้วยแต่เสียงโคตรเศร้าเลย เป็นอะไร <laughs> มันเป็นแนวเพลงหรือเปล่าเป็นสไตล์หรือเปล่ายังไงแอดก็ไม่เข้าใจนะ ดูแมวเราดีกว่า เราจะไม่พูดถึงใครและอะไรผ่านไปแล้วก็ผ่านไปนะ ไม่ว่าจะเรื่องไหนๆนะ ขอให้ทุกคนสู้มีกำลังใจสู้นะคะ ติดตามช่องแอดเป็นกำลังใจให้แอดด้วยเด้อมาดูแอดนี่หายเครียด อย่าไปเครียด เครียดมาดูแอดให้แอดเครียดให้นะฮะ อยากจมอุ้ย 6,000 ละละนะ ลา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  7,000บ่นะ 6,000 หรือ 7,000 เอ้ยสุดยอดว่ะ เอาอีกดู เอาอีกดูลูกเอามาให้แม่อีกดู เอาไงดี เราจะเบ็ด400ต่อหรือยังไงดีทุกคน อันนี้ซื้อเท่าไหร่ โอ้ย 15,000เลยเหรอ ลองไหม เทหน้าตักทุบหม้อข้าวหม้อแกงลิงไปเลย เฮ้ย อยากได้ก็ต้อง เสี่ยงนะฮะทุกคน การลงทุนนี้ ต้องเสี่ยงนะ ต้องเสี่ยงนะฮะ เอ้ย คูณ โอ้ย หนักอยู่นะ 15,000 นะลูกนะ ให้มันถึงนะ ให้มันถึงหมื่นก็ยังดี เอา ถึงหมื่นก็ยังดีนะ ตอนนี้นะ เอามาเถอะ มันก็เป็นซาซาจังสิวะ มันเป็นที่เน็ตหรือมันเป็นอิหยัง หรือว่าแอดบ่ได้เล่นโดน แอดไม่ได้เล่นนานแน่เลย แอดไม่ชิน <laughs> ไปเล่นกิเลนแล้วมันแบบเร็วพึบพับพับพึบมากอะทุกคน เออนะ แอดไม่ค่อยได้เล่นเกมอื่นแอดติดกิเลนมาก จริง ฝากช่องอันก็มาดี289ด้วยนะคะ ช่องหลักแอดเดอร์อันนี้ช่องผู้สาวสล็อตนะ ก็จะเล่นหลากหลายเกมนะคะ ช่องหลักก็จะเป็นกิเลนเดี๋ยวก็มาดี289นะ เป็นกิลงกิเลนกันไป เดี๋ยวแตกทรงแตกแสนพุนเด้อไม่อยากจะคุยนี่คุยสักหน่อยนะ คุยสักหน่อยนะ อย่าเพิ่งหมั่นไส้กันไปไหนนะ เออ เอ้ยเกือบพันเนี่ย คูณเพิ่มมาอีก เออ เอาอีกลูก ยังไม่ถึงครึ่งเลย สักหมื่นก็ยังดีมาเอ้ยหมื่นแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาอีกดู ซื้อมา15,000นะเนี่ย คูณ20แล้วนะคะทุกคน เหลืออีก4ครั้งนะ จะเกลือหรือเปล่า4ครั้งนี้จะมิดซีรีหรือเปล่า นั้นข่อยว่าเดียว ข่อยว่าเดียวข่อยขอหมื่นเดียวข่อยก็สิได้หมื่นเดียวอีหลีบ่ เฮ้ย เอ้ย นี่ไง นี่ไง เกือบคืนทุนนะ เกือบคืนทุนนะ โอ้ยหาสวยข่อยซื้อไป15,000ให้ข่อยมาซ้ำเนี่ยขาดทุนไปอีก600บ่เป็นหยังเฮามากดเบส400ต่อหาเทียมมันมาแตกข้างนอกนั่นข่อยว่าแล้วข่อยว่าแล้ว เฮ้ยเอบ่เข้าตัววะ เออ นั่น นั่น มาอีก มาอีก เอาอีก เอาอีกลูก เอาอีก ยามลูก ยาม <laughs> ยามทำไมลูก อึบ อึบ มิดอ่ะ มิดอ่ะ เอา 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 เหลือสัก10,000อะ เบส400เหลือสัก10,000ตั้งงบไว้เท่านั้นนะ ตั้งงบให้เบ็ด400ไว้เท่านั้นนะฮะ คือ20,000นะ แต่ถ้าเกินกว่านั้นก็โอเคนะ โอเคเลยนะฮะ โอ้ สวยอ่ะ ฟุ้งฟิ้งมากแม่ เมื่อกี้เนี้ยถึงจะได้น้อยแต่อู้สวยนะ ภาพสวยนะ โอ้ โอ้ พัดจ๋า พัดจ๋า เอ้ยคิดว่าเอ้ยเบาๆกรุบนะฮะ โอ้โห ดอกพัดเมื่อกี้นี่จังเหมือนกันนะ จังงังเหมือนกันนะ เมื่อกี้เนี่ย เออ เอาไปอีกต่ออีกสักหน่อยอะ เอาอีกอ่ะ นับใหม่ นับใหม่ เอาเบส400อีกสัก อ่ะ 10 auto ไปเลย 10 auto ไปเลย มาดู เอ้ย เลิศปังมากแม่ สวย โอ้ย scatter bet 400 สู ทุกคนเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ คอมเมนต์มาด้วยใครอยากให้ร้องเพลงอะไร หรืออยากให้เล่นเกมอะไรนะ คอมเมนต์มาได้เลยช่องนี้เป็นช่องตามใจท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะ เออ อยู่เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อ เจ้ามาย่องข่อยข่อยกะสิเป็นกำลังใจให้เจ้าแตกคือกันเด้อ อีหลีอีหลี ช่วงนี้เหมือนจะซื้อแล้วมันก็เท่าทุนนะทุกคนไม่ขาดทุนนะคะ เผลอๆได้กำไรนิดๆหน่อยๆนะ ได้อยู่ได้อยู่นะคะ เอาข่อยว่าข่อยสิโกสิบเทียข่อยขึ้นเลยไปไกลอีกจะไปเอาไป200นะนาว เอาให้เหลือ10,000ถ้วนนะคะ ก็ยังดีนะ ก็พอมวนน่ะ ก็เล่นมวนเลยอ่ะ ไม่ได้เล่นนานนะคะ ไม่ได้เล่นแมวนานนะ แต่เล่นเกมกิเลนนะ เป็นหลักเด้อ ช่อง289นะคะ ในวันนี้ก็ขอฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ช่องผู้สาวสล็อตเด้อ ใครอยากให้ทำอะไร คอมเมนต์มาได้เลย แอดดูทุกคอมเมนต์ แอดตอบทุกคอมเมนต์ แล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ติดตาม ใครที่มีโอกาสแชร์ให้แอดด้วยเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ